มาถึงเหรียญนี้ครับเพื่อนๆที่ผมเช่ามาเนี่ยเพราะผมรู้สึกสงสัยมากในเหรียญนี้นะ พอผมได้มาผมก็พยายามมาส่องดูเห็นไหมครับ ลักษณะของการตัดเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการตัดนะเพื่อนๆมันเป็นรอยการตัดก็จริงแต่มันเหมือนเป็นการถอดพิมพ์ออกมานะครับ ถอดพิมพ์ออกมา เห็นไหมแล้วถอดออกมาได้ค่อนข้างดีเห็นไหมเพื่อน เนี่ย นะเห็นไหม แล้วเนื้อเนี่ยเหมือนเนื้อเงินนะครับไม่ใช่อัปปาก้านะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่อัปปาก้าแต่ขอบด้านข้างของเหรียญเนี่ยเขาจะหนาเหมือนเหรียญปกติเลยนะครับแต่เหรียญเนี่ยมีขนาดค่อนข้างที่จะหนักนะครับดูหนักหนักมือต่างจากอัปปาก้าปกติที่เราถือนะถ้าใครที่จับเหรียญรุ่นนี้บ่อยๆก็คงจะทราบกันดี นะครับหูเหรียญก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อน เห็นไหม ทำดีนะลักษณะเหมือนมากเลยนะครับแต่ตัวหนังสือเนี่ยสิครับมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความคมชัดนะครับ นะ เนี่ยตัวหนังสือมันไม่ค่อยมีความคมชัดแต่ว่าถอดออกมาได้เหมือนมากแล้วก็หูเหรียญตรงนี้นะครับ ตรงก้นเหรียญตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ย ผมดูแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่นะแล้วผมมาเห็นตรงโค้ดนะ ยิ่งตรงโค้ดนี่คือแบบ เอ้ยมันใช่เหรอ รอยตอกหรือแบบนี้ผมก็เกิดความสงสัยนะ มันไม่มีความเป็นเสี้ยนความคมเลยนะข้างในนะ นี่ พื้นเหรียญต่างๆแล้วผมดูแล้วลักษณะของเนื้อเหรียญเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนแบบ เห็นไหมจะมีรอยผุดรอยอะไรต่างๆเดี๋ยวผมต้องเช็คเนื้ออีกทีนะแต่ผมดูเหมือนเนื้อเงินมากนะครับ แต่ว่าเนื้อเงินเหรียญแท้นี่เขาจะบางกว่านี้นะครับอันนี้หนาเท่าเหรียญปกติเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญผมก็ดูแล้วมันมีหลายๆอย่างที่มันขัดตานะครับเขาเรียกว่ามันขัดตานะเพื่อนๆนะ มันมีความขัดตาอยู่ในเหรียญนี้นะครับ หลายๆอย่างเนี่ยหูเหรียญเนี่ยรอยตรงเนี้ย รอยตรงรอยเจาะเนี่ยนะครับ นี่แหละที่ผมสงสัยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมคงจะได้นำไปลงในกลุ่มให้ได้พิจารณากันว่าเหรียญนี้แท้ไม่แท้นะครับ ต้องได้พิจารณาครับต้องฟังหลายๆเสียงนะเพื่อนๆนะ ต้องฟังหลายๆเสียงเดี๋ยวผมจะนำลงให้เพื่อนๆในกลุ่มเหรียญ3รอบ4รอบได้รับชมนะครับ แต่ผมดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อัปปาก้านะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่อัปปาก้า เนี่ยรอยตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะเห็นไหม รอยสันขอบตรงเนี้ยผมชอบส่องดูนะเพราะว่าผมส่องลงไปปุ๊บอะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันดูไม่ค่อยคมอ่ะไม่เหมือนเหรียญปั๊มเพื่อนๆมันเหมือนถอดมันก็เลยไม่ค่อยมีความคมชัดเท่าที่เห็นนะครับ เห็นไหม ร่องมันดูมนๆซึ่งปกติแล้วมันจะต้องเป็นสันถ้ามันปั๊มลงไปตรงเนี้ยเนี่ยผมจุดที่ผมสังเกตนะแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนี่มัน ก็ดีไปนะครับผม มันเป็นเนื้อเงินก็ดีไปเดี๋ยวผมต้องไปเช็คก่อนว่ามันใช่เนื้อเงินไหม ครับแต่เหรียญเนี่ยมีขนาดน้ำหนักค่อนข้างหนักมือหนักกว่าปกตินะครับที่เคยถือรุ่นนี้มานะครับแต่เหมือนเนื้อเงินมากนะครับ